วิธีเชื่อมต่อกับ internet ในกรณีที่มีเราเตอร์มาต่อ internet เรียบร้อยนะครับ เราก็เอาเสียบสายแลนเข้ากับเราเตอร์ internet นะครับ ก็ไปที่ตัวช่วยสร้างก็ได้ครับตรงนี้ นะครับ เราก็ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับต้องกดลองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าในกรณี มันใช้งานได้นะครับ ต่อเน็ตเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวคำว่าโอเคทั้งหมด นะครับ เราก็สามารถที่จะ กดกระโดดไปก็ได้นะครับ นี่ครับ ให้สแกนตรงหมายเลขผลิตภัณฑ์นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ Android กับ iPhone นะครับ แอปที่ใช้ก็คือ HiView XView นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ ไปติดตามอยู่ใน YouTube ของ โฮเนส เทคโนโลยี นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ได้นะครับ วิธีที่จะแอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ในการส่งงานนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ โฮเนส เทคโนโลยี สาขาอำนาจเจริญนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือเกี่ยว สอบถามนะครับ เกี่ยวกับตัวสินค้านะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ กมลธานู ขอขอบพระคุณครับ